แมวผู้ใดเนาะนี่เนาะ เป็นตาฮักแท้ <coughs> โอ้ย อยากเลี้ยงแมวพี่น้อง ขาวจั๊วะซะ เบิ่งเถอะ เป็นตาฮักดีพี่น้องค่ะ เห็นบ่ โอ้ย ย่างเข้ามาในบ้านเพิ่น เมียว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  หายไปแล้ว ไปไสแล้วเนี่ย เข้าไปใต้ท้องรถแล้วพี่น้อง เอ้ย อีนางละมักแมวพี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนค่ะพี่น้องค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ กับเมียฝรั่งบ้านนอกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้อากาศดีดีพี่น้อง อากาศดีคักค่ะ โอ้ ถึกใจ อันนั้นเรือท่องเที่ยวพี่น้องค่ะ มาจากบาราเกน ก็จะขับเข้ามาแถวบ้านอีนางนี่ มื้อละห้าหกเที่ยวพี่น้อง เห็นบ่ เรือท่องเที่ยวจ้ะ อากาศดีมากค่ะ วันนี้สวัสดีพี่น้องป้องปายวันอาทิตย์พี่น้องค่ะ มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ อีนางก็คือสิได้หยุดงานค่ะ คือสิบ่ได้ไปเฮ็ดงานดอกพี่น้องค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี่คนเงียบนะพี่น้องเนาะ ก็รู้ชะตากรรมเจ้าของแต่เมื่อวานแล้วล่ะ <laughs> ถ้าเกิดว่าเจ้าของร้านเพิ่นบ่ส่งข้อความมาบอกว่าให้เข้าจักโมงนี่ก็แสดงว่าหยุดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้อีนางกับพ่อใหญ่จะต้องออกมาตัดกิ่งไม้ค่ะ ตัดกิ่งไม้ดอกไม้พี่น้อง ตัดแต่งกิ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าใบมันโลงมันโลนเบิดแล้ว มันจะเข้าหนาวแล้วพี่น้องเอ้ย ตัดแต่งกิ่งเนาะค่ะเนาะ รอปีหน้าจ้ะ แล้วอีนางก็จะรื้อ ถอนยงถอนหญ้าออกให้เบิดพี่น้อง ถอนหญ้าเก็บหญ้าออกให้เบิดค่ะ ทั้งสองแปลงของอีนางเลย ปีหน้าอีนางคิดว่าน่าจะมีแปลงเพิ่มขึ้นมากกว่านี้เนาะค่ะเนาะ ก็อาจจะเป็นแปลงตรงนั้นขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ ก็แต่ว่าอาจจะซื้อเป็นแบบกระเช้าแบบนั้นนะพี่น้องค่ะ นะ กระเช้าแบบนั้นมาวางเนาะค่ะเนาะ นี่ อันนั้นต้นนางรักด้วยนะ ใบแมงลักพี่น้อง ใบแมงลักเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้สิกินข้าวกับขนมจีนค่ะ เมื่อวานนี่เจ้าของร้านมันเฮ็ดน้ำยาขนมจีนมา อีนางก็มีสะระแหน่ตรงนั้นเนาะค่ะเนาะ เอาสะระแหน่มาใส่ อีนางคิดว่าน่าจะย้ายสะระแหน่ค่ะ เอาออกจากกระถางดีบ่ฮือพี่น้อง เอาออกจากกระถางแล้วจะเอาไปไว้ตรงใดดี สะระแหน่อีนางนะ จะเอาไปไว้ใดดี เดี๋ยวอีนางคิดก่อนเด้อ โอ้ย มื้อนี้อากาศดีพี่น้องเอ้ย ตื่นมาสายๆ มื้อนี้นะ วันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ ตื่นมาสายๆ ค่ะ แต่ว่าถึงแม้ว่าจะเป็นวันหยุด วันหยุดจากที่ทำงานก็บ่แม่นวันหยุดของอีนางดอกพี่น้อง ทำความสะอาดบ้านจ้ะ <laughs> มื้อนี้วางแผนทำความสะอาดบ้านชั้นเทิงพี่น้อง ชั้นเทิงเนาะค่ะเนาะ ก็จะเฮ็ดตอนไหนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวค่อยเฮ็ดก็ได้ แต่ว่าจะเฮ็ด เปลี่ยนผ้าปูที่นอน ทำความสะอาดห้องนอนสองห้องค่ะ ห้องพ่อใหญ่แล้วก็ห้องอีนางฝั่งทางพุ้น ห้องฝั่งนี้บ่เฮ็ดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าห้องฝั่งนี้นี่เพิ่งมาใช้ เพิ่งมานอนแค่บ่กี่มื้อก็บ่ต้องเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ก่อนจะเฮ็ดทำความสะอาดบ้านก็ต้องวางแผนก่อนเด้พี่น้อง <laughs> เมื่อวานนี่พ่อใหญ่เพิ่นขัดพื้นจ้ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าฝนมันตกตลอดค่ะ ฝนมันตกตลอด แล้วมันเป็นคราบเหลืองๆ ค่ะ คราบเหลืองๆ เต็มนี่เลย แล้วพ่อใหญ่เพิ่นขัดเมื่อวานเนี่ย นี่ขัดขาวจั๊วะเลยพี่น้อง ขัดขาวจั๊วะเลย แล้วใส่แปรงอันนั้นขัดเนาะค่ะเนาะ อีนางบอกเราว่า เธอมีอันเครื่องอันฉีดน้ำแห้งๆ อยู่ เป็นหยังเธอคือบ่ใส่ ว่าซั่น พ่อใหญ่บอกว่ามันต้องใส่แปรงขัดพี่น้องค่ะ มันบ่ออกเนาะค่ะเนาะ อันนี้บริเวณหลังบ้านอีนางค่ะ อากาศดีมากๆ เลยพี่น้อง เห็นไหม หญ้าเยอะ อันนี้ต้นแพแรพ่อใหญ่เพิ่นเก็บไปเบิดแล้วค่ะ พ่อใหญ่เพิ่นเก็บไปเบิดแล้ว หน่วยบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง หน่วยน้อยๆ แล้วก็บ่ได้สุกแบบเต็มที่ด้วย พ่อใหญ่บอกว่าจะต้องเก็บออกมาให้มันสุก ให้มันสุก เอามาบ่มเอาว่าซั่น ตรงนี้เพิ่นก็ขัดค่ะ ตรงนี้เพิ่นก็ขัดเสร็จเรียบร้อยเลยพี่น้องค่ะ เพิ่นขัดสองหม่องเลย อันนี้ตรงบ้านหลังน้อยๆ หม่องบ้านเก็บของอีนาง อีนางบอกให้พ่อใหญ่ไปเอาไม้มาอีก เพิ่นก็ยังลีลาลีลาด ยังบ่ไปเอามาอยู่พี่น้องค่ะ เดี๋ยวบ่แม่นว่ารอหนาวนี่ ถ้าเกิดว่าหิมะตกนี่อีนางบ่เฮ็ดเลยเด้ อีนางสิปล่อยให้ลาวเฮ็ดคนเดียว อีนางบอกให้ลาวไปเอาไม้มาหลายรอบแล้ว บ่ไปจักเทื่อ ต้นเชอรี่อีนาง ต้นเชอรี่เปรี้ยว อีนางยังบ่รู้เลยว่าสิเอาไว้ตรงใดพี่น้อง ต้นเชอรี่เปรี้ยว <laughs> สั่งเขาไว้หลายเดือนแล้วบ่ไปเอาจักเทื่อ เดี๋ยวอีนางหาหม่องไว้ต้นเชอรี่เปรี้ยวก่อนพี่น้อง เอาไว้บ่อนใดนี่เนาะ เดี๋ยวจะเอาขึ้นไปตรงนั้นดี ต้นเชอรี่เปรี้ยวพี่น้อง เอาไว้ถ้ามากินกับพริกเกลือ เฮ็ดแจ่วปลาแดกกิน เปรี้ยว มันเปรี้ยวเด้พี่น้องค่ะ เชอรี่ เนาะค่ะเนาะ บรรยากาศบ้านอีนาง มื้อนี้อากาศดีดีพี่น้องเอ้ย อากาศดีมากๆ <laughs> เห็นต้นนี้แล้วก็ขำ อีนางตัดกิ่งไม้ ตัดกิ่งมันออกพี่น้อง <laughs> ต้นพลุ่มมา บรรยากาศมื้อนี้เลิศสะแมนแตนเลยค่ะ อีนางพาพี่ๆ น้องย่างอ้อมบ้านก่อนแล้วเดี๋ยวอีนางจะไปหาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินก่อน หิวข้าวแล้ว ข้าวเช้าอีนางก็ข้าวเช้าพ่อใหญ่อีนางก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดอยู่ นี่ โอ้ย นั่นแมว แมว แมว พี่น้อง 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 นั่น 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 <laughs> แมว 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 <laughs> เห็นบ่ เอาไปใส่แล้ว นั่น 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 โอ้ย น่ารักดีตะละ แมว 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 เมียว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  พี่น้อง เมียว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  ไปไหน มานี่ น้อง มานี่ ไปไหนแล้ว ไปแล้ว <laughs> บ่ย้านคนดอกพี่น้อง ต้นลูกพรุมมา หน่วยก็หล่นออกเบิดแล้ว นี่เดี๋ยวต้องตัดกิ่งกุลุงกุหลาบนี่ออกเบิดเลยพี่น้องค่ะ นี่เห็นไหม ต้องตัดออกให้เบิด <sighs> นี่ต้นซากุระนี่ <laughs> ต้นซากุระ เมียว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  บรรยากาศ เบิ่งเถอะ อีนางหว่านต้นผักชงผักชีพี่น้อง ผักชีไทย ผักชีลาว บ่พอได้กินจักหน่อย <laughs> นี่ น้องเดินไปแล้วนู่น ย่างลุๆๆๆไปแล้ว <laughs> แล้วก็วนมาทางนี้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย